ราสมุส ฮอยลุนด์เนี่ยหลังจากที่เปิดตัวกับแมนยูไปแบบ ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเปิดตัววันนี้ไม่มีใครรู้ <laughs> เนี่ยข่าวหลุดออกมาว่าจะเปิดตัวเกม เกมเจอ เกมเจออ่า อ่า ลืมซะงั้นเกมเจออะไรวะ <laughs> แมนยูเจอเจออะไรวะ เกมที่เจอกับลอง เกมที่เจอกับลองเนี่ยมันเลื่อนหลุดมานานแล้วนะแล้วก็มันก็มีสัมภาษณ์หลังเกมของฮอยลุนด์เขาบอกว่าความฝันของเขาอ่ะมันเป็นจริงแล้ว ในการที่มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้เขา ได้เห็นความฝันของเขากลายเป็นจริงอ่ะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะ แล้วก็เขาก็ตื่นเต้นอ่ะที่จะ ที่จะได้เล่นภายภายในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็จะได้โชว์ผลงานให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เห็นว่าเขาอะทำอะไรได้บ้าง เขาอยากจะขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับเขาสู่สโมสรมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่ได้ ได้มาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เขาแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ ลงเล่น ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นแหละมันก็คือเหตุผลที่เขาเขาต้องการจะมาอยู่ที่นี่ตลอดต้องการที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าในในพรีเมียร์ลีกอ่ะมีทีมที่เขาชอบอยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นลีกที่มีการแข่งขันที่สูงมากๆสูงอันดับต้นๆของโลกหรืออาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ได้การแข่งขันใน พรีเมียร์ลีก การที่ได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นความฝันของเขามาตลอดเขาว่าอย่างนี้นะ มันคือสององค์ประกอบนั่นแหละ สององค์ประกอบที่สำคัญที่เขาตัดสินใจมาที่นี่ก็คือ ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้เล่นในทีมที่เขาชอบตั้งแต่เด็กก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งตารอแล้วว่าจะเริ่ม ทำงานหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จะลงสนามให้ไวที่สุดเนี่ยก็คือ ก็คือสัมภาษณ์ นะครับสัมภาษณ์ตอนเริ่มต้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ ราสมุส ฮอยลุนด์ก็อย่างที่เรารู้ไปว่าฮอยลุนบาดเจ็บเรียบร้อย <laughs> มีอาการบาดเจ็บติดมาตั้งแต่ อยู่อตาลันตาเนี่ยผมทำแม่งทำแม่งแล้วครับเพราะว่าไอ้เรื่องตรวจร่างกายเนี่ยนักเตะปกติที่ย้ายมาเนี่ย พอมีข่าวเรื่องการตรวจร่างกายเนี่ย มันแป๊บเดียวมันก็จะประกาศแล้วว่า official แล้วเปิดตัวแล้วแต่ว่าฮอยลุนเนี่ยมัน มันก็มีข่าวหลุดว่ามีปัญหาเรื่องอ่าหลัง ในช่วงตรวจร่างกายนะสุดท้ายก็คืออาการบาดเจ็บของเขาเล็กน้อยเองนะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะหายทันภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ก็อย่างที่พูดไปอาจจะหายในหายทันเกมที่สามที่เจอกับ Nottingham Forest หรือว่าอย่างเร็วสุดคือเกมที่เจอกับ Tottenham Hotspur ส่วนในเกมที่เจอที่เจอกับ Wolves เนี่ย ไม่น่าจะลงได้นะครับผม สำหรับราสมุส ฮอยลุน แล้วชื่อเขาอ่านยากนะใคร ใครที่อยากสะกดชื่อเขาจริงๆมันก็มีคลิปอยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะก็ไปลอง ไปลองหัด หัดพูดชื่อเขานะแต่ผมไม่ไม่ไหวจริงๆขออ่านว่าฮอยลุนเหมือนเดิม นะครับผม